สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาก็สิพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งไข่กบนะคะ ที่กำลังแตกออกจากไข่นะคะ เป็นลูกอ๊อดตัวน้อยๆนะคะ ซึ่งเมื่อวานมีการผสมพันธุ์กันนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ได้ไข่จำนวนมากนะคะ หลังจากที่เราเอาไข่กบออกมาจากบ่อผสมพันธุ์แล้วนะคะ เราก็ทำการล้างนะคะ ทำความสะอาดออกนะคะ เพื่อที่จะเอาเมือกและก็เศษใบไม้เศษไม้ออกนะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นการฟักตัวของลูกอ๊อดนำนะคะ ซึ่งการล้างไข่นี่ก็สามารถที่จะเฮ็ดให้ลูกอ๊อดมีการแตกตัวออกไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแตกออกจากไข่นะคะ ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้ลูกอ๊อดนี้นะคะ ภายในประมาณหนึ่งวันกว่าๆนะคะ สามารถที่จะเป็นแตกออกจากไข่เป็นแมงกะดิกได้เลยนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนที่คร่าวๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดมาเว้าให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ แล้วก็อธิบายให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะ สิเอาไข่ใส่ลงประมาณสามบ่อนะคะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานได้ไข่หลายอยู่นะคะพี่น้อง แล้วก็ไข่นี่ก็กำลัง เอ่อ แตกออกบ่ออกนะคะ กำลังสิเป็นโต กำลังสิเป็นแมงกะดิกน้อยๆนะคะ อีกประมาณมื้อสองมื้อนะคะ เดี๋ยวลูกอ๊อด ละลูกอ๊อดมื้อนี้ก็สิเป็นโตนะคะ ก็สิว่ายน้ำนะคะ เป็น เอ่อ ปกตินะคะ สำหรับวง เอ่อ โคจรชีวิตของลูกอ๊อดนะคะ อันนี้ก็สิชัดแน่บ่ชัดแน่นะคะ ก็ขออภัยพี่น้องเรานะคะ บางทีมันอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ เมื่อวานฝนก็ตกนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอว่าให้แดดนะคะ แต่ว่าถ้าแดดออกนี่ก็สิดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าแดดบ่ออกแล้วก็ฝนตกมาเติมนี่ ลูกอ๊อดก็สิเน่าเนาะค่ะ ไข่มันก็สิเน่า ก็สิเสียไปซื่อๆนะคะ พี่น้องก็น่าเสียดายนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ทำการเพาะขยายพันธุ์แล้วนะคะ หรือว่าเป็นฮวกแล้วนะคะ มีปัญหาจั่งใดนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันแน่นะคะ อยากให้แนะนำอิหยังนะคะ หรือว่ามีข้อที่จะแนะนำอิหยังก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบเนาะนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ อันที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะก็คือไข่กบนะคะ ซึ่งมันเริ่มที่จะแตกออกเป็นบางตัวแล้ว บางตัวก็บ่แตกนะคะ หรือบางตัวก็เน่านะคะ เนื่องจากว่าไข่แต่ละเทื่อมันก็สิมีไข่ลีบ ไข่บ่สมบูรณ์ แล้วก็ไข่สมบูรณ์เนาะนะคะ ไข่ที่สมบูรณ์มันก็สิแตกออกแล้วก็เป็นโตนะคะ ส่วนไข่ที่บ่สมบูรณ์มันก็สิเน่าไปเลยนะคะ พี่น้อง บ่สามารถที่จะแตกออกเป็นโตได้นะคะ แล้วก็ลูกอ๊อดที่ออกมาก็สิกินเปลือกไข่รวมถึงไข่ที่มันเน่าที่มันบ่ฟักเป็นโตนะคะ เป็นอาหารนะคะ อันนี้ก็ลูกอ๊อดได้มาถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะนะคะ แล้วก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามให้กำลังใจกันเนาะนะคะ ลูกอ๊อดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นความรู้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่ทำการเลี้ยงกบอยู่ในตอนนี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ